เออฉันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวคะ ดูให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าน้องเขาเขียนว่าอะไรอะค่ะ เดี๋ยวฉันหาแว่นก่อนนะคะ
ไปยืนทำบ้าอะไรตรงนี้นะไปไหนก็ไปไป เดี๋ยวนะฉันไม่ได้สั่ง
เป็นอภินันทนาการจากทางร้านนะคะ
เออแป๊บนะคะ ฉันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวคะ ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าน้องเขาเขียนว่าอะไรอะค่ะพอดีฉันมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวฉันหาแว่นก่อนนะคะ
ครับ นี่คุณไปยืนทำบ้าอะไรตรงนี้นะ
ฉันก็มารอรับออเดอร์ของคุณไงคะ
ไม่ต้องเลย ถ้าผมจะสั่งอะไรเดี๋ยวผมสั่งเอง ไปไหนก็ไปไป
ค่ะ
ไม่มีมารยาทเลย
อ้าว น้องพนักงานไปไหนแล้วอะคะ
ผมไล่มันแล้วคุณคุณจะถามหามันทำไมอ่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เหมือนน้องเขาอยากให้ฉันดูอะไรอะค่ะ
คงไม่มีอะไรหรอกคุณอย่าไปสนใจเลยที่มันมายืนเฝ้าเนี่ยผมว่ามันหวังติปจากคุณมากกว่าอย่าไปสนใจเลยนะจ๊ะเรียนต่อดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นเรามาฉลองวันครบรอบกันนะคะ
เราจะช่วยผู้หญิงคนนั้นยังไงดีอะเฮ้ย เฮ้ย รู้แล้ว
เดี๋ยวนะ เธอมาทำไมเนี่ยฉันไม่ได้สั่ง แล้วอีกอย่างฉันกินไวน์อยู่เธอไม่เห็นเหรอ
เป็นอภินันทนาการจากทางร้านนะคะ กาแฟเนี่ยเข้ากับไวน์ได้ดีมากเลยนะคะ ลองดูสิคะ
ถ้าอาจจะบ้านะเด็กเสิร์ฟเนี่ยกาแฟกับไวน์เนี่ยนะเข้ากันอะ ตลกว่ะ
คุณคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ ฉันขอไปชาร์จแบตที่เคาน์เตอร์ก่อน
ได้ครับ
คุณให้ฉันตามมา มีเรื่องอะไรอะ
คุณอย่าเพิ่งโกรธฉันนะคะ คือฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณค่ะ
เรื่องอะไรคะ
คุณทำใจดีๆนะคะ สามีของคุณนะคะ เขามีชู้ค่ะ
อะไรอ่ะ นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย สามีของฉันไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นหรอกค่ะ
คุณคะ ฉันพูดจริงๆนะคะ เขาเคยพาผู้หญิงคนอื่นมาที่นี่ แล้วฉันเองเนี่ยก็เห็นกับตาตัวเองจริงๆนะคะ
คุณคะ สามีของฉันเนี่ยเขาเป็นคนดีนะคะ เขาไม่ทำเรื่องแบบนั้นหรอกค่ะ แล้วที่คุณเห็นน่ะ อาจจะเป็นลูกค้าเขามากกว่า
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่แน่นอนค่ะ
ทำไมคุณถึงมั่นใจนักอะ
ผู้หญิงคนนั้นคือ ฉันเองค่ะ ฉันเป็นชู้เขาเองค่ะ
อะไรนะ
จริงๆนะคะ คือฉันขอโทษนะคะ ตอนนั้นฉันไม่รู้ค่ะว่าเขาแต่งงานแล้ว เขาไม่ได้ใส่แหวนอ่ะ แล้วเขาก็บอกฉันว่าเขาโสด ฉันก็เลยเชื่อค่ะ ขอโทษนะคะ
พอสักทีเหอะ เลิกโกหกได้แล้ว สามีของฉันเนี่ย ไม่มีทางทำเรื่องเร็วๆแบบนั้นแน่นอน ไม่มีทาง
อ่าที่รัก ที่รักชาร์จแบตเสร็จหรือยังอ่ะ ผมอยากชาร์จด้วยอ่ะ
เออ ฉันยังไม่ได้ชาร์จเลยอะอ่ะ คุณชาร์จไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
นี่ บิวเธอคิดจะทำอะไรฮะ
ฉันก็จะบอกเรื่องของเราให้ภรรยาคุณรู้ไงคะ
เธอกล้าเหรอ
ทำไมจะไม่กล้าคะ ในเมื่อคุณโกหกฉันว่าคุณไม่มีใคร ทั้งๆที่คุณแต่งงานแล้วอ่ะ ฉันไม่อยากเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี ไม่อยากโกหกผู้หญิงด้วยกัน ไม่อยากทำร้ายผู้หญิงด้วยกัน เข้าใจไหมคะ
โอ้แล้วไงอ่ะ คือคุณบอกเมียผมไปแบบนั้นน่ะเมียผมเชื่อคุณไหมอ่ะ <laughs> ยังไงยังไงเนี่ยนะคุณก็ต้องตกเป็นของเล่นผมอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวคืนนี้ คุณมารอผมที่เดิมนะเดี๋ยวผมจะไปหาคุณที่เดิมหน่อย อ๋อ คืนนี้ ฉันจะให้เธอชดใช้กับสิ่งที่เธอทำให้กับฉันอย่างสาสมเลยคอยดู แล้วถ้าเธอไม่เชื่อฟังแล้วก็ เตรียมตัวตกงานไม่ได้เลย เธออย่าลืมสิ ฉันสนิทกับเจ้าของร้านนะ ให้ฉันบอกเพื่อนฉันคำเดียวอ่ะเธอก็ตกงานแล้ว แต่ก่อนอื่นนะ เธอต้องเข้าไปขอโทษเมียฉันก่อน ไปบอกเขาว่าที่เธอพูดไปเมื่อกี้ เธอโกหก ใจเปล่า <laughs>
คุณผู้หญิงคะ ฉันขอโทษนะคะ เออคือเรื่องที่ฉันพูดไปเมื่อกี้คือฉันโกหกค่ะ มันไม่ใช่ความจริงนะคะ
อะไรเหรอเบล นี่คุณบอกอะไรเมียผมเหรอ
เขามาบอกฉันว่า เขาเป็นเมียน้อยคุณนะคะ
ฮะ โกหก นี่เธอต้องการอะไรกันแน่ฮะ อยากเห็นครอบครัวคนอื่นแตกแยกเหรอ
ฉันผิดไปแล้วค่ะคุณโมเดล ฉันขอโทษนะคะ
ขอโทษเหรอ แต่มันเสียความรู้สึกไปแล้วไงแล้วนี่แฟนฉันจะมองฉันเป็นคนยังไงทีเนี้ยไม่รู้หรอบิว อาหารมื้อเนี้ยคุณต้องเป็นคนจ่าย
แต่ว่าค่าอาหารที่มันแพงมากเลยนะคะ
นั่นนั่นแหละ เธอจะได้จำใส่หัวเธอไว้ไงว่าเธอไม่ควรทำแบบนี้อีก แล้วถ้าเธอทำแบบนี้แล้วก็ เธอโดนไล่ออกแน่ ยังอีกไปไหนก็ไปไป ไป ยืนเสนอหน้าทำไมวะ
แปลกดีนะคะ คุณรู้จักชื่อพนักงานเสิร์ฟคนนั้นด้วย
เออ <laughs> ก็น้องเขามีป้ายชื่ออะคุณ
งั้นเหรอคะ
จ้ะเดี๋ยว ดื่มไวน์กันต่อเถอะเดี๋ยวอาหารคงมาแล้ว เดี๋ยวครับ กลับมาแล้วนะ ที่หลังอ่ะคุณอย่าเอาเรื่องเราไปบอกเมียผมนะ ปล่อยให้มันแกะป่าอยู่บ้านไปแหละ
ตกลงค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย แอน เฮ้ย
ฉันไม่อยากเป็นเมียหลวง ฉันไม่อยากโดนสวมเขา ฉันไม่อยากโง่ตายอยู่ที่บ้าน นับจากพรุ่งนี้ไปเนี่ย แกไปลาออกจากบริษัทของพ่อฉัน ส่วนข้าวของของแกเนี่ย ฉันจะให้คนของฉันขนออกมาโยนทิ้งให้หมดเลย แล้วก็ไปหย่ากันให้เรียบร้อย แล้วแกเนี่ยก็ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันซะ ไอ้ผู้ชายสารเลว
เฮ้ย แอน